ในยุคสร้างชาติของอเมริกา นับว่าเป็นยุคที่โหดร้ายที่สุด เกิดเรื่องราวมากมายขึ้นในการสร้างประเทศ ทั้งสงครามกลางเมือง ผู้คนเข่นฆ่ากันอย่างไร้มนุษยธรรม และไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ทั้งเรื่องการขับไล่ฐานที่อยู่ของชาวอินเดียแดง และเรื่องสุดท้ายคือ ทาส เรื่องเกิดขึ้นเมื่อปี 1858 2 ปีก่อนเกิดสงครามกลางเมือง ณ รัฐเท็กซัส ดร.คิงชูได้ตามหาพ่อค้าทาสสองคนพี่น้องสเปก และเมื่อทั้งสามได้เจอกัน ดร.คิงชูได้แนะนำตัวเองว่าเป็นหมอฟัน และจะขอซื้อทาสคนหนึ่ง คิงได้ถามหาทาสคนหนึ่งที่เคยเป็นทาสในไร่แห่งหนึ่งชื่อคารูแคท และทาสคนนั้นคือแจงโก้พระเอกของเรานะครับ คิงได้ถามแจงโก้นะครับว่ารู้จักสามพี่น้องบิทเทิลที่เป็นคนคุมทาสอยู่ในไร่ไหม แจงโก้ก็ได้ตอบว่ารู้จัก แถมยังจำหน้าได้แม่น คิงเลยเลือกที่จะซื้อแจงโก้ แต่ทว่าพ่อค้าทาสทั้งสองไม่ยอมขายแจงโก้ให้กับคิง แถมยังขู่คิงว่าจะยิง ถ้าหากคิงยังไม่เลิก ดร.คิงชุดของเราเลยจัดการคิวพ่อค้าทาสทั้งสองให้ไปนอนเฝ้ารากมะม่วง และตอนนี้เราจะได้รู้นะครับว่าดร.คิงชูดไม่ใช่หมอฟัน แน่นอนครับผม เขาคือนักล่าค่าหัว และที่เขาตามหาแจงโก้ก็เพื่อให้แจงโก้ชี้ตัวเหยื่อให้กับเขา นั่นก็คือสามพี่น้องบิทเทิลที่ปลอมตัวเป็นผู้คุมทาส แต่แท้จริงแล้วเป็นอาชญากรหนีคดี คิงได้ช่วยแจงโก้และปล่อยทาสทุกคนให้เป็นอิสระ และทั้งสองคนก็ได้เดินทางไปที่เมืองดักเท เมืองเมืองหนึ่งในรัฐเท็กซัส เพื่อตามล่าผู้ชายคนหนึ่งที่ได้ขโมยสัตว์จากฟาร์มปศุสัตว์ และได้หลบหนีเข้าเมืองมาปลอมตัวเป็นนายอำเภอ และเมื่อมาถึงเมืองผู้คนต่างสงสัยว่าทำไมคนดำแบบแจงโก้ถึงได้ขี่ม้า เพราะว่าคนสมัยนั้นนะครับ แทบจะมีภาพจำว่าคนดำคือทาสและไม่มีโอกาสได้ขี่ม้าเหมือนคนขาวทั่วไป พอสองคนไปถึงร้านเหล้า เจ้าของร้านถึงกับตกใจที่คิงได้พาคนดำแบบแจงโก้เข้ามาในร้าน เจ้าของร้านจึงได้วิ่งหนีไปแจ้งนายอำเภอ เพื่อให้นายอำเภอมาจับตัวคิงและแจงโก้ ระหว่างที่รอนายอำเภอ คิงได้อธิบายเกี่ยวกับงานนักล่าค่าหัวของเขาให้กับแจงโก้ฟัง ตอนนี้เองนายอำเภอก็ได้มาจับตัวพระเอกทั้งสอง คิงได้จัดการสังหารนายอำเภอ ทำให้ผู้คนที่เข้ามาดูสถานการณ์ตกใจมาก และได้วิ่งหนีไปแจ้งตำรวจ พอถึงตำรวจมาถึง คิงได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่านายอำเภอคนนี้เป็นอาชญากรหนีคดีปลอมตัวมาเป็นนายอำเภอเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว และเขามีค่าหัวสูงถึง200 ดอลลาร์ หลังจากที่คิงได้รับเงินรางวัลค่าหัวของเหยื่อ จึงได้พาแจงโก้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า และมุ่งหน้าไปยังไร่ที่เหยื่อ3คนของคิงนั้นอาศัยอยู่ และเมื่อมาถึงคิงได้ทำท่าทีว่าจะขอซื้อทาสผู้หญิงคนหนึ่ง และให้คนรับใช้คนหนึ่งพาแจงโก้ไปเดินดูรอบๆไร่ แจงโก้ได้สอบถามถึงข้อมูลของเหยื่อทั้ง3คน และแจงโก้ก็ได้พบกับเหยื่อ ซึ่งมี2คนที่กำลังลงโทษทาสคนหนึ่งเพราะเธอทำไข่แตก และเหยื่ออีกคนหนึ่งที่กำลังคุมทาสอยู่ไร่ฝ้าย แจงโก้ได้ให้คนรับใช้ไปตามคิงมา และได้เดินไปที่เหยื่อ2คน แจงโก้ได้เปิดฉากยิงเหยื่อคนแรก ส่วนคนที่2ได้ถูกแจงโก้เอาแส้ฟาดอย่างเคียดแค้น พอสมแก่ใจแจงโก้ก็ได้ยิงเหยื่อคนที่2ท่ามกลางสายตาทาสหลายสิบคนที่ดูอยู่ และไม่กี่นาทีต่อมาคิงได้มาสมทบกับแจงโก้ แจงโก้ได้ชี้เหยื่อตัวสุดท้ายให้กับคิง คิงได้เอาไรเฟิลยิงไปที่เหยื่อจากระยะไกลมาก แม่นจริงๆนะครับคิงฉากนี้ หลังจากนั้นเจ้าของไร่ได้ยกโขยงกันมาพร้อมอาวุธครบมือ คิงได้เฉลยความจริงว่าเขาเป็นนักล่าค่าหัว มาตามเก็บอาชญากรทั้ง3ทำให้เจ้าของไร่นะครับไม่พอใจเป็นอย่างมากที่พระเอกทั้งสองได้ยิงคนงานของเขาแบบนี้ และเมื่อตกตอนกลางคืนนะครับ เจ้าของไร่ได้รวบรวมคนไปตามล่าตัวพระเอกทั้งสอง แต่คิงก็รู้อยู่ก่อนแล้ว จึงได้ทำการซ้อนแผน คิงได้ทำการบรรจุระเบิดเข้าไปที่รถม้าและได้ซุ่มดูอยู่บนต้นไม้ ในบริเวณที่ไม่ไกลมาก และเมื่อพวกของเจ้าของไร่มาถึงนะครับ เขาได้ปิดล้อมรถม้า คิงจึงได้ยิงระเบิดให้ระเบิดออกมา ทำให้พวกเจ้าของไร่หนีกระเจิงไม่เป็นท่า และเป็นแจงโก้ที่ได้ยิงเจ้าของไร่จนได้ไปเฝ้ารากมะม่วงโดยที่สุด ต่อมาคิงและแจงโก้ได้มาพักที่หุบเขาแห่งหนึ่ง ทั้งสองคนได้คุยเรื่องเมียของแจงโก้ เมียของพระเอกนะครับ เธอมีชื่อว่าฮิลดี้ เธอกับแจงโก้เป็นทาสด้วยกันที่ไร่แห่งหนึ่ง แต่ด้วยที่ทั้งสองคนพยายามหลบหนีอยู่หลายครั้ง เลยทำให้เจ้าของของทั้งสองคนนะครับ ขายแยกทั้งคู่ออกจากกัน โดยที่ตอนนี้แจงโก้ยังไม่รู้เลยว่าชะตากรรมของฮิลดี้เป็นตายร้ายดียังไง คิงเห็นใจจึงจะช่วยออกตามหาเมียของแจงโก้ให้ และจะซื้ออิสรภาพให้เธอ แต่มีข้อแม้ว่าแจงโก้จะต้องออกไปทำงานล่าค่าหัวกับคิงจนกว่าจะหมดฤดูหนาว แจงโก้จึงได้ตอบตกลงไปนะครับ งานแรกของแจงโก้คือสมิธตี้เบคอลค่าหัว 7,000 ดอลลาร์ ข้อหาฆาตกรรมและปล้นรถม้าหลายคัน คิงได้ให้แจงโก้ยิงเขาจากระยะไกล แต่แจงโก้ก็ไม่อยากยิงเพราะว่าเขามีลูกอยู่ด้วย คิงจึงได้เตือนสติแจงโก้ สุดท้ายทำให้เขาเลือกที่จะไม่ลังเลในการลั่นไกใส่อาชญากรไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าเด็กหรือไม่ แจงโก้และคิงได้ตามล่าอาชญากรได้หลายคน ไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวหรือแก๊ง ทำให้เขาทำเงินจากการล่าค่าหัวได้เยอะมากเป็นกอบเป็นกำ และพอหมดฤดูหนาวทั้งสองคนได้ลงจากเขา และได้ตามหาข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อขายทาสของเมียของแจงโก้ และพวกเขาได้รู้ว่าฮิลดี้เมียของแจงโก้นั้นได้ถูกขายไปให้เจ้าของบ้านใหม่ ที่เป็นคนฝรั่งเศส ชื่อว่าคาวิลแคนดี้และได้รู้ว่าแคนดี้ได้อยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองนี้ คิงเลยจะเล่นละครตบตาแคนดี้ทำท่าทีว่าจะมาซื้อทาสที่เป็นนักสู้ ในราคาที่สูงมาก เพื่อที่จะให้แคนดี้พาไปเลือกซื้อทาสที่ไร่แคนดี้แลนด์ และจะทำท่าขอซื้อทาสผู้หญิง ซึ่งก็คือฮิลดี้เมียของแจงโก้นั่นเองนะครับ เป็นของแถม และเมื่อพบกับแคนดี้การแนะนำตัวและข้อเสนอข้อต่อรองก็เกิดขึ้น แม้ว่าตอนเจรจาแจงโก้จะพูดจาเขม่นกับแคนดี้เล็กน้อย แต่ก็เป็นไปได้ตามแผน เช้าวันต่อมาแคนดี้จึงได้พาคิงและแจงโก้เดินทางสู่ไร่แคนดี้แลนด์ ระหว่างทางแจงโก้กับสมุนของแคนดี้ได้ปะทะวาจา และได้ใช้กำลังกันเล็กน้อย ก่อนเรื่องที่จะบานปลาย แคนดี้ได้เข้าห้ามให้ทุกคนสงบศึกต่อกัน และเมื่อใกล้ถึงไร่ ขบวนของแคนดี้ได้พบกับคนของเขาที่กำลังไล่ต้อนทาสที่กำลังหลบหนี แคนดี้ได้ลงไปพูดคุยกับทาสคนนี้ และได้สั่งให้คนคุมทาสปล่อยหมาให้กัดทาสคนนั้นจนตาย เหตุการณ์นี้สะเทือนใจแจงโก้กับคิงเป็นอย่างมาก แต่ทั้งสองก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะจำเป็นที่จะต้องเล่นละครกันต่อ เพื่อที่จะช่วยฮิลดี้เมียของแจงโก้ให้ได้สำเร็จ และทุกคนก็ได้เดินทางต่อมาจนถึงไร่แคนดี้แลนด์ พอมาถึงไร่ได้มีพ่อบ้านผิวดำคนหนึ่งลงมาต้อนรับขบวนของพระเอก พ่อบ้านคนนี้นะครับชื่อสตีเฟน สตีเฟนได้พูดคุยกับแคนดี้อยู่สักพัก แคนดี้ได้ให้สตีเฟนเตรียมห้องนอนให้กับแจงโก้และคิง แต่สตีเฟนเองก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก จนทำให้แคนดี้โมโห แต่สุดท้ายสตีเฟนก็ยอมทำตาม หลังจากฉากนี้เราจะได้รู้นะครับว่าถึงแม้สตีเฟนจะเป็นคนดำ แต่เขาก็รังเกียจคนดำด้วยกันเองเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นคิงได้ถามหาฮิลดี้และก็ได้เห็นว่าเธอนั้นโดนทรมานอยู่จากการหลบหนีแต่ไม่สำเร็จ แคนดี้ได้สั่งให้คนงานเอาตัวเธอออกมาและพาเธอไปอาบน้ำ ฉากนี้นะครับแจงโก้เกือบอดใจไม่ไหวที่จะเปิดฉากตะลุมบอน แต่เขาก็ควบคุมตัวเองเอาไว้ได้อยู่ แต่เขาก็เคียดแค้นเป็นไม่ใช่น้อยนะครับ หนังตัดมาที่ตอนค่ำน้องเมียของแคนดี้ได้ให้ฮิลดี้ขึ้นไปพูดคุยกับคิง และคิงนะครับก็ได้บอกเรื่องราวทั้งหมดให้ฮิลดี้ฟัง และให้เธอเล่นไปตามแผน ทำให้เธอดีใจจนเป็นลม พอมาถึงตอนเย็นนะครับ ทุกคนก็เข้ามารวมตัวกันกินข้าวเย็น ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ตามแผน แต่ฮิลดี้อารมณ์ดีเกินไปทำให้สตีเฟนจับไต๋ได้ สตีเฟนได้เข้าไปเค้นความจริงกับฮิลดี้จนได้รู้ความจริงว่าคิงและแจงโก้นั้นมาเพื่อช่วยฮิลดี้ไม่ได้มาเพื่อขอซื้อทาสนักสู้คนอื่น สตีเฟนได้แอบเอาเรื่องนี้ไปบอกกับแคนดี้ทำให้แคนดี้นั้นโกรธมาก จนทำให้พวกเขาวางแผนที่จะตลบหลังพวกคิงและแจงโก้ และเมื่อออกมาจากห้องแคนดี้ได้เปิดฉากคุมเกม โดยที่ให้บอดี้การ์ดเอาปืนจี้และยึดปืนของทั้งสองคนเอาไว้ สิ่งที่แคนดี้ทำต่อไปคือเอาตัวฮิลดี้มาเป็นตัวประกัน และบังคับให้คิงซื้อฮิลดี้ในราคา 12,000 ดอลลาร์ เมื่อทำสัญญาการซื้อขายเสร็จ คิงได้กล่าวคำล่ำลากับแคนดี้ แต่แคนดี้ได้พูดจาก่อกวนประสาทคิง และบังคับให้คิงเดินมาจับมือกับเขา พอมาถึงตอนนี้นะครับ คิงได้หมดความอดทน คิงได้เดินเข้าไปหาแคนดี้ เพื่อที่ทำท่าว่าจะจับมือ แต่ได้ชักปืนเล็กที่ซ่อนอยู่ออกมาคิวแคนดี้จนสู่ขิตไปในที่สุด เมื่อการ์ดเห็นอย่างนั้นจึงได้ยิงปืนลูกซองใส่คิง จนทำให้คิงกระเด็น แจงโก้ใช้จังหวะที่การ์ดเผลอแย่งปืนมาจากเข็มขัดมาคิวการ์ดจนขิดไปอีกคน จนทำให้เกิดการตะลุมบอนกันขึ้นนะครับ แจงโก้ได้ส่งการ์ดของแคนดี้ไปนอนเฝ้ารากมะม่วงหลายๆคน แต่ว่าการ์ดของแคนดี้มีเยอะเกินไป และกระสุนปืนของแจงโก้หมดทำให้พระเอกของเรานะครับจนมุม และฮิลดี้ถูกจับไปเป็นตัวประกัน
ทำให้แจงโก้ยอมแพ้และถูกจับในที่สุด
น้องสาวของแคนดี้ไม่ฆ่าแจงโก้ แต่จะส่งให้แจงโก้ไปเป็นทาสที่บริษัททำเหมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งบอกได้ว่าทรมานกว่าการเป็นทาสที่ไร่หลายขุม คนคุมทาสได้มารับตัวแจงโก้และอีก3คนไปที่เหมือง
แต่ก่อนจะถึงเหมือง คาราวานได้แวะพักที่แห่งหนึ่ง
แจงโก้ได้ออกอุบายกับคนคุมทาสว่ามีอาชญากรหนีคดีจากเท็กซัสมากบดานอยู่ที่ไร่แคนดี้แลนด์ และบอกว่าตัวเองคือนักล่าค่าหัว มาตามล่าโจรทั้ง3แต่ตัวเองนั้นพลาดท่า
และได้ถูกจับมาขายในที่สุด
แจงโก้ได้เสนอให้คนคุมปล่อยตัวเขา แลกกับที่เขาจะล่าตัวอาชญากรให้ โดยที่จะแบ่งค่าหัวให้คนคุมทั้งหมด ส่วนแจงโก้ขอแค่ส่วนแบ่ง 500 ดอลลาร์ หลังจากที่สอบปากคำอยู่นาน คนคุมจึงได้ตัดสินใจปล่อยแจงโก้ และเมื่อแจงโก้ได้ปืนนะครับ จึงได้ส่งผู้คุมทั้ง3ไปนอนเฝ้ารากมะม่วง พระเอกปล่อยทาสทั้ง3คนให้เป็นอิสระ และได้ขโมยม้ามุ่งสู่แคนดี้แลนด์อีกครั้ง และเมื่อก่อนถึงไร่ แจงโก้ได้บุกไปเก็บเหล่าคนคุมทาสที่อยู่ไม่ห่างจากไร่ไปสักเท่าไหร่ เพื่อเป็นการตัดกำลังอีกฝ่าย และแก้แค้นให้กับทาสคนที่โดนหมากัดจนตาย และเมื่อมาถึงไร่แคนดี้แลนด์ แจงโก้ได้แอบเข้าไปเอาเสื้อผ้าในห้องที่เขาโดนจับขังเมื่อตะกี้
และได้กล่าวคำขอบคุณและร่ำลากับศพของคิงเป็นครั้งสุดท้าย แล้วแจงโก้ก็ได้ออกไปรับตัวฮิลดี้ออกมาจากบ้านพักทาสหลังหนึ่ง และแล้วหนังก็ได้เดินทางมาเป็นฉากสุดท้ายนะครับ
แจงโก้ได้เข้าไปรอทุกคนที่เพิ่งกลับมาจากงานศพของแคนดี้ และเมื่อทุกคนมาถึง แจงโก้ได้กล่าวทักทาย และเปิดฉากยิงการ์ดของแคนดี้ไปทั้งหมด 3 คน และเก็บน้องสาวของแคนดี้ไปด้วยอีกคน ส่วนสตีเฟน แจงโก้ไม่ฆ่าให้ตายในทันที แจงโก้ได้ยิงไปที่เข่าของสตีเฟนให้หนีไปไหนไม่ได้ และได้พูดจากวนประสาทไปเล็กน้อย และหลังจากนั้นพระเอกของเรานะครับ ได้ระเบิดบ้านของแคนดี้ให้เละเป็นจุณ ปิดตำนานบ้านไร่แคนดี้แลนด์ แจงโก้ได้เดินออกมาชมฝีมือของตัวเองอยู่ด้านนอก และได้ขี่ม้าหนีกับฮิลดี้เมียสุดที่รัก ทำให้หนังจบไปอย่าง happy ending นะครับผม และผม JR-Sons ขอกล่าวคำว่ากดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเอาหนังเรื่องใหม่ๆ มาเล่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังและรับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ